รองกับสืบสอบจะไปเป็นสบ3ดอกจัน นะ หรือก็ถูกผลักดันไปไหนก็ไม่รู้ที่หวั่นไหวมากก็คือเป็นสบ3ดอกจันเพราะว่าเขาก็หนีสบ3มาแล้วนะไปวิ่งเต้นเนี่ยมันเป็นรองสืบสอบแล้วโดนถีบไปเป็นดอกจัน อันนี้คือหวั่นไหวซึ่งผมเองก็เป็นคณะทำงานอยู่มีท่านสถาพรเหลาทองเป็นประธาน เขาก็มีแนวคิดแล้วก็เดินไปไกลแล้วนะครับว่าจะต้องปรับ หัวหน้างานสอบสวนเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษมีดอกจัน ก็คือเป็นผู้บริหาร ถ้าใครไม่สมัครใจอยู่ก็จะโยก ไปเป็นรองกับป้องกันปราบปรามเพราะฉะนั้นสภ.เมือง ร้อยเอ็ดก็จะมีรองป2คน ไม่เพิ่มตำแหน่งครับเพราะว่าพาเลขตำแหน่งไปด้วย นะฮะแล้วก็ตั้งสบ3อาวุโสในสภ.เมืองเนี้ยมาเป็นพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษดอกจันตำแหน่งไม่ขับไม่เคลื่อนไม่อะไรทั้งสิ้นเลยเพราะก็จะมีรองกับป2หรือถ้ารองสืบสอบผม ชอบเลยเป็นดอกจันก็ มีอำนาจวาสนาเหมือนเดิมก็คงอยู่ต่อไปแต่ ผู้ใดที่ไม่มีคุณสมบัตินะเขาก็ไม่อยู่เหมือนกันนะมีนะฮะรองสืบสอบไม่มีคุณสมบัติ แต่ก็ผลักถูกทีมมาจากรองว่าฝ่ายอื่นสมัยก่อนนะแต่การตรงนี้เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยขับเคลื่อนแล้วนะรู้สึกว่าจะหยุดชะงักกันไป แต่อย่าคิดว่า จะหยุดนะเพราะรู้สึกจะเป็นมติกตช.หรือเป็นอะไรมันต้องเดินหน้าต่อไป ครับมันเป็นอย่างนั้น
ก็เพิ่มนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะถ้าเผื่อเข้ากตรเรียบร้อยแล้วโครงสร้างพนักงานสอบสวนเนี่ยมันจะปรับใหม่ ของเดิมเนี่ยพนักงานสอบสวนคือสอบสวนอย่างเดียวต่อไปนี้ก็เอาสืบสวนมารวมด้วยนะครับมันจะเหมือนสมัยก่อนที่ผมเป็นพนักงานสอบสวนจบใหม่ๆเนี่ยผมทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่ารองสารวัตรสืบสวนสอบสวนคือทำทั้งสืบสวนและสอบสวนด้วยเพราะฉะนั้นจะมีพนักงานสอบสวน กลุ่มหนึ่งเนี่ยให้ทำหน้าที่ไปสืบสวนคือพนักงานสอบสวนส่วนสืบสวนอีกส่วนหนึ่งก็คือสอบสวนคือเข้าเวรเข้าอะไรเนี่ยมันจะเหมือนของเก่าแล้วก็งานสืบสวนตัวนี้มันก็จะหายไปเอามารวมกับสอบสวนทำให้สอบสวนเนี่ย มีอำนาจมากขึ้นในความคิดผมสมัยก่อนผมเห็นเนี่ยสวสเนี่ย เขาจะมีเจ้าหน้าที่สืบสวนอยู่ที่เรียกว่าสกอตเนี่ยอยู่ในมือแล้วก็สั่งไปสืบอะไรต่ออะไรได้เนี่ยพนักงานสอบสวนอนาคตต่อไปเนี่ยคนที่เป็นสายสืบสวนทั้งหลายเนี่ย จะใช้ชื่อตำแหน่งว่าพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการผู้มีลักษณะการเติบโตคล้ายๆเราแต่วิธีการประเมินเนี่ยไม่เหมือนกันของเราพนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนก็จะประเมินจากสำนวนพวกนั้นก็จะประเมินอีกวิธีหนึ่งนะครับก็สามารถเติบโตไปด้วยกันได้หรือผู้บัญชาอาจจะสั่งมาเข้าเวรก็ได้หรืออาจจะออกไปคนนี้เข้าเวรล้าแล้วสำนวนเยอะแล้วเอาไปสืบสวนอย่างเดียวไปสืบจับอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอำนาจตรงนี้มันจะมากมันจะเป็นตำรวจ มากกว่าความเป็นพนักงานสอบสวนทุกวันนี้นะครับแล้วก็พวกรองกับสืบสวนสอบสวนที่คิดจะหนีผมว่าหนีไปอาจจะแย่ใหญ่เลย แต่ว่าโครงสร้างตรงนี้ก็ทำไปแล้วกำลังจะเอาเข้ากตรนะครับเมื่อกี้ใครจะถามอะไรใช่ไหม